สวัสดีครับ ปราโมทย์โอภาสมงคลชัยนะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการความเครียดสำหรับคนที่ work from home ก็คือคนที่ทำงานที่บ้านเนี่ย ผมเข้าใจเลยนะครับว่าการที่เรา ไม่ได้ไปพบปะผู้คน เหมือนแต่ก่อน รวมไปถึงการที่เราไม่ได้ออกไปเที่ยว ออกไปช้อปปิ้ง และการที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆเนี่ย มันอึดอัดขนาดไหน นะครับส่วนหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์ตรงเนี้ยก็เพราะว่าการระบาดของเชื้อโควิด -19 ซึ่ง มีแนวโน้ม รุนแรงขึ้นทุกวันนะครับ จากที่เห็นในตอนนี้ แต่ก็อย่าเพิ่งไปตระหนกตกใจนะครับ ทุกอย่างมีวิธีแก้ปัญหา แล้วก็มีวิธีป้องกัน ถ้าเราไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหา ที่ตัวเชื้อ ไวรัส ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาที่ตัวเราเอง โดยการฉีดวัคซีนแล้วก็มีระยะห่างที่เหมาะสม รวมไปถึงล้างมือบ่อยๆ ไม่เอามือจับหน้าครับ ดูแลสุขอนามัยของตัวเราให้ดีเนี่ย ก็จะสามารถช่วยในการลดเชื้อ การระบาดของโควิด -19 ได้นะครับ สำหรับการ work from home เนี่ย ปัญหาที่หลายๆคนเจอก็คือว่า ในบ้านเนี่ย มันออกแบบมาสำหรับ พักอาศัย พักผ่อน นะ แต่ปรากฏว่าตอนเนี้ย ในบ้านเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราออกแบบมาก็คือว่ามันกลับกลายเป็นที่ทำงานไปซะแล้วครับ และที่มากไปกว่านั้นก็คือว่า ตอนเนี้ยคนในบ้านเต็มบ้านเลยครับ และทุกคนก็ล้วนแต่ต้องทำงาน การทำงานก็ต้องใช้ สติ ใช้การโฟกัส ใช้สมาธินะครับ แต่ปรากฏว่าก็จะมีสิ่งมารบกวนเรามากมาย ไม่ว่าจะเป็น สามีภรรยา ปู่ย่าตายายลูกด้วยนะครับ รวมไปถึงเนี่ยลูกก็ไม่ได้ไปเรียนหนังสือ ก็ต้องเรียนออนไลน์ ไอ้เราก็ต้องมาเฝ้าเข้ามาดูแล แต่ถ้าทอดทิ้งเขาโยนให้เขาใช้ iPad หรือว่าดูพวกแท็บเล็ตต่างๆเนี่ย เราก็จะรู้สึกอึดอัด ซึ่งผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ โอเค เอาล่ะ สำหรับคนที่ work from home เนี่ย เราก็เข้าใจแล้วนะครับว่าปัญหาหนึ่งที่ทำให้เราเครียด ก็เพราะว่าที่ทำงานเนี่ย มันไม่เหมือนที่บ้าน ที่บ้านไว้พักผ่อน แต่เรากลับเอา ที่บ้านเนี่ยมาเป็นที่ทำงาน ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราถึงมีความเครียดครับ และมากไปกว่านั้นเนี่ย เรื่องของ อุปกรณ์อำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi คอมพิวเตอร์ แอร์เย็นๆ รวมไปถึงแม่บ้านที่คอยดูแลความสะอาดนะครับ ที่บ้านกับที่ทำงานเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิดรำคาญใจก็คือว่าอุปกรณ์ในการใช้งานเนี่ยมันไม่พร้อมเหมือนอยู่ที่ทำงานครับ มันส่งผลกระทบมากมายเต็มไปหมด รวมไปถึงอยู่บ้านเนี่ยบางทีเราใส่เครื่องแบบ ที่ทำงานไม่ได้ เพราะเราอยู่บ้านเราไม่รู้จะใส่ไปทำไมนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อยืดบางทีก็กางเกงบอล มันดูเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นการกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำงานครับ มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ เรื่องการแต่งกายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่เราจะมามองว่าใส่อะไรก็ได้ อย่างส่วนตัวผมเนี่ย วันไหนที่ผมแต่งตัวดีๆ ผมรู้สึกผมมีพลังในการที่จะ ทำนู่นทำนี่ทั้งวัน หรือแม้กระทั่งวันไหนที่ทำผมเผ้าให้มันดีเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกเหมือนมีพลังดีๆเข้ามาช่วยในการทำงานครับ ดังนั้นเนี่ยไอตัวร่างกายเรา มันก็จะมีผลกระทบนะครับ ต่อจิตใจและก็การกระทำก็ดูแลร่างกายให้ดี นะครับ ใจกับกายมันอยู่ด้วยกันเนี่ย มันไม่ได้หนีไปไหนหรอกนะครับ ก็พึ่งพาอาศัยกัน นะครับ โอเค ก็เป็น2ประเด็นนะครับ ก็คือ 1 เรื่องของ การออกแบบสถานที่บ้านที่ทำงาน 2 ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกมันไม่ใช่ครับ และอันที่3เนี่ย เป็นสิ่งที่ น่ากังวลที่สุดเลยครับ ก็คือการที่เรา work from home เราอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ครับ และการที่เราอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็อยู่กับมันทั้งวัน บางทีก็ประชุมทั้งวันนะครับ เจ้านายบางคนก็บังคับให้เปิดกล้อง เราก็เหมือนกับว่าเราต้องนั่งนิ่งอยู่หน้ากล้อง แล้วบางทีก็ไปไหนไม่ได้ พอไปไหนไม่ได้เนี่ย มันก็จะผิด ขัดต่อหลักเรื่องของการยศาสตร์ ก็คือเรื่องของ ergonomics ก็คือเรื่องของกฎของร่างกายครับ คือถ้าเรานั่งนานเกินไปเราก็เมื่อย เราทำงานแบบนี้นานเกินไป เราก็ล้า หรือบางทีเราอยู่ในท่าทางที่ใช้ร่างกายเกินกำลังเนี่ย มันก็ปวดเมื่อย บาดเจ็บได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราอย่าได้คิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆนะครับสำหรับการที่เรานั่งอยู่ในบ้านทั้งวันแล้วก็ทำงาน มันไม่ได้มีความสบายเลยครับ คือ บางคนไม่ได้โดนแดดเลย ผมพูดจริงๆ ถ้าเราอยู่ออฟฟิศเนี่ย บางครั้งตอนเที่ยงเรายังได้ออกไปเดินบนถนน ไปเจอแสงแดด ไปเจอผู้คนได้พูดคุยเนี่ย ผมว่ามันยังได้มีสิ่งที่เราเรียกว่าการผ่อนคลาย แล้วก็รับ energy รับพลังงานดีๆ แต่ปรากฏอยู่บ้านเนี่ยออกไปก็ไม่ได้ บรรยากาศคนในบ้านก็เครียด เพราะต่างคนต่างก็ทำงาน และงานที่ทำเนี่ยมันก็คนละงานกัน มันคุยกันไม่รู้เรื่องครับ ปรึกษาไม่ได้ สิ่งที่สำคัญเนี่ย ก็คือเรื่องของความเครียดที่เกิดจากเรื่องของ ergonomics ท่าทางในการทำงานนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าเราควรจะจัดพวก workstation ให้ดีเลยทีเดียว เพราะเราต้องทำงาน ไม่ใช่ในโต๊ะกินข้าวก็วางกับข้าวก็อยู่ตรงนั้น รวมๆกันเนี่ยมันไม่น่าอยู่ ไม่น่าทำงานเลยครับ บางคนก็ใช้ห้องนอนเป็นที่ทำงาน ผลที่ตามมากลางคืนนอนไม่หลับอีกครับ เพราะว่าห้องนอนเนี่ยมันไว้ทำอะไรไม่มากหรอกครับ ก็คือไว้นอนกับไว้มีเพศสัมพันธ์ แต่ปรากฏว่าห้องนอนเนี่ยเรากลับมาใช้เป็นห้องทำงาน แล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องนอนทั้งวันเนี่ย มันทำให้ความรู้สึกว่าห้องเนี่ยมันคือห้องทำงาน มันไม่ใช่ห้องนอน แล้วกลางคืนเนี่ยเราก็นอนไม่หลับ เนี่ยครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยทำสภาพแวดล้อมให้มันไม่เหมาะสม กับสถานที่นั้นๆนะครับ แต่อย่าเพิ่งเป็นห่วงนะครับ มันมีวิธีจัดการ ก็คือถ้าเรามีความเมื่อยล้า เราอาจจะตั้งเวลานะครับทำงานสัก 50 นาที พอครบ 50 นาทีลุกขึ้นมานะครับ แล้วก็ยืดเส้นยืดสาย อย่างส่วนตัวผมโชคดีเนี่ยผมใส่ไอตัว Smart Watch นะครับ ก็ของ Samsung Active 2 นะ ไม่ได้สปอนเซอร์จากเขานะครับ แต่ใช้แล้วรู้สึกว่าเราประทับใจว่ามันช่วยเราได้เยอะ เวลาที่เราอยู่ในท่าทางนานๆ หรือแม้กระทั่งผมสอนออนไลน์ที่บ้านเนี่ยผมเมื่อย มันจะสั่นเตือนแล้วครับว่าให้เราลุกขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการยืด บิดซ้าย บิดขวาอย่างเงี้ยนะครับ รวมไปถึงการเงยหน้าขึ้นลงเนี่ย ประมาณ 5 ครั้ง พอทำได้ 5 ครั้งแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าร่างกายเราได้ผ่อนคลาย แล้วก็ energy มันก็กลับมาเหมือนเดิมครับ แล้วผมก็เชื่อว่าบางคนเนี่ยมีแบบนี้ก็คือว่า ไม่ยอมลุกจากโต๊ะเลย อยู่อย่างนั้นน่ะตั้งแต่8โมงเช้าถึงเที่ยง และสิ่งที่ตามมาก็คือความเมื่อยล้า พลังชี่ในร่างกายมันไม่ไหลเวียน แล้วก็ทำให้ปวดเมื่อย วิงเวียน เดี๋ยวก็ไมเกรนมาหานะครับ อันนี้คือผลกระทบที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ workstation ก็คือเรื่องของ สถานที่ ในการทำงานตรงนั้นเนี่ย มันก็ต้องมีการออกแบบให้มันเหมาะสม และก็ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างนะครับ เก้าอี้ที่นั่ง ท่าทางในการทำงาน แล้วก็เรื่องของระยะเวลาในการทำงานที่ มากเกินไป ต้องมีการผ่อนคลายครับ อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายๆเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราทำงานเหนื่อยๆ บางทีก็ลองละสายตาครับ มองไปที่ พื้นที่เขียวๆ มองไปไกลๆนะครับ แล้วก็กระพริบตานิดๆหน่อยๆ ให้รู้สึกว่ามันได้ผ่อนคลาย ได้พักผ่อนนะครับ พวกเพลงที่ กระตุ้นให้เกิดเรื่องของคลื่นแอลฟา เพลงที่ใช้ในการทำสมาธิเนี่ย ดนตรีบรรเลง ก็ช่วยทำให้เราเกิดการผ่อนคลาย สมองที่มันวิ่งเป็นคลื่นเบต้าทั้งวันเนี่ย ก็ให้มันไหลมาอยู่ในระดับแอลฟา ให้มันช้าลง พอช้าลงเนี่ย สมองเราได้หยุดคิด ก็เหมือนได้พักผ่อนครับ นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่ส่วนตัวผมก็นำมาใช้ เนื่องด้วยผมเนี่ย work from home มาตั้งนานละ work from home มาเป็น 10-10 ปีแล้วครับ ตั้งแต่ลาออกจากงานประจำ ผมก็นั่งทำ document ทำเอกสาร เขียนหนังสือ อัดคลิป เนี่ย work from home ตลอด แล้วตอนนี้ที่มีเพิ่มมาก็คือสอนออนไลน์ from home นะครับ ก็รู้สึกว่าคุ้นเคย ไม่ได้มีความลำบากอะไร เพราะเราก็จะต้องจัด ใน workstation ที่มันเหมาะกับการทำงานของเราครับ และที่สำคัญมากอย่าลืมนะครับ เกี่ยวกับทักษะการผ่อนคลาย ออกกำลังกายทุกวันนะครับ อย่างส่วนตัวเนี่ยผมก็ขี่จักรยานทุกวันวันละ 30 นาที บางทีถ้าไม่ขี่ก็วิ่งนะ ถ้าตอนเช้าไม่ว่างก็ตอนเย็น คือทำแบบนี้ทุกวันจริงๆนะ แล้วมันช่วยทำให้ energy ร่างกายเราดี พอร่างกายเราดีแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ มันก็จะดีครับ งานมันออกมาดีเพราะว่าสมองมันมีความสุข ก็อย่าลืมออกกำลังกาย แต่ถ้าออกไม่ได้อยู่ที่บ้านแกว่งแขนก็ได้ครับ โยคะก็ได้ ถ้าทำโยคะไม่เป็นก็เปิดใน YouTube เขาก็มีสอนครับ คือทุกอย่างมันมีหมดเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำหรือเปล่า ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ไม่อยู่กับอะไรเลย ถ้าสมมติบอกโหอาจารย์ประโมททำวันละ30 นาที ผมพูดจริงๆนะครับสำหรับผม 30 นาทีเนี่ยเทียบกับคนอื่นกระจอกมากเลยครับ คือน้อยมาก แต่ถ้าเราไม่เคยทำมาก่อน ก็เริ่มแค่ 5 นาทีก็ได้ ออกกำลังกาย นั่งสมาธิผ่อนคลาย ก็คือถ้าเราทำอะไรแบบสม่ำเสมอนะครับ มันก็จะได้ผลและค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่ม นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในการทำงานนะ แล้วก็อย่าลืมฝึกเกี่ยวกับเรื่องของทักษะในการผ่อนคลาย อยู่ที่บ้านมันเครียดนะครับ ก็อาจจะออกมาเดินนิดๆหน่อยๆรอบตัวบ้านก็ยังดี แกว่งแขนก็ยังดี โดนแสงแดดบ้างนะครับ แล้วตรงเนี้ยมันจะทำให้สมองเรามีความสุข นะครับ ก็เป็นห่วง เพราะผมเชื่อว่าความเครียดมันนำไปสู่เรื่องของความผิดพลาดในการทำงาน และความผิดพลาดเนี่ยมันก็นำไปสู่เรื่องของอุบัติเหตุได้ครับ อยากให้ทุกคนมีความปลอดภัย แล้วก็มีความสุขในการทำงานครับ เราจะฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน และผมเชื่อว่าสิ้นปีเนี่ยน่าจะจบ นะครับ ถ้าทุกคนให้ความร่วมมือในการฉีดวัคซีน และก็ปฏิบัติตามมาตรการที่เราศึกษากันมานะครับ ช่วยกันครับ ผมเชื่อว่าคนไทยเป็นคนน่ารัก ขอร้องกันก็ช่วยกัน และช่วยกันส่งพลังดีๆ ชื่นชมกันบ้างนะครับ ไม่ด่าคนรอบข้าง ไม่ด่าใครก็ตาม ด่าเข้าไปเราก็เห็นผลลัพธ์อยู่แล้วครับว่าเป็นยังไง กลับมาแก้ไข กลับมาพัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำตัวให้มีความสุข คนรอบข้างจะได้มีความสุขด้วยกันครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามในคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe และก็กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ